สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พบกับต้นอ้อปลายนา channel อีกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ต้นอ้อมาสวนสุขภาพอีกแล้วจ้าพี่น้อง อันนี้เพิ่นมาให้อาหารปลาฝั่งพุ้นจ้า นี่มายามใดก็มาสะดุดตาสะดุดใจแต่ดอกนี่พี่น้อง นี่ แม่งามคักงามแน่ขนาดแดดเปรี้ยงๆนี่เวลาพี่น้อง เที่ยงเด้อพี่น้องเด้อนี่ เบิ่งเขายังบานแบบว่าสวย ลมพัดแบบปลิวไสว มายามใดก็มาถืกใจมาสะดุดตาแต่ดอกไม้นี่แหละจ้ะพี่น้อง งามคักนี่ นี่ ความงามของดอกไม้จ้ะ ถืกใจถืกตาคักพี่น้อง มันมองแล้วมันสบายตาแหม ดอกสีชมพูแบบมันเด่นคัก บัดนี้อยู่ข้างสระพี่น้อง นี่ ขนาดแดดฮ้อนยามใดเขายังชูช่อออกดอกงามแหม พี่น้องเบิ่ง อ้อจะให้เบิ่งเพลินๆนะจ๊ะเด้อ บรรยากาศยามเที่ยงๆจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ลมพัดดีดี ลมพัดเย็นดีคักมื้อนี้ เบิ่งดอกไม้ เหลียวไปทางใดก็สบายหูสบายตา งามคักจ้ะ ฝั่งพุ้นก็มีเด้อจ้ะ พุ้นเห็นบ่ ดอกเพิ่นสีชมพูโดดเด่นอยู่พุ้น เนี่ยงาม มองแบบมันสบายตาดีเนาะจ้ะเนาะ สีสันก็สวย มีสีขาวกับสีชมพูจ้ะ แต่ว่าสีขาวจะน้อย ส่วนมากจะมีแต่สีชมพู งามหลาย ถืกใจคัก สะดุดตาคักจ้ะ บรรยากาศ นี่เป็นของอีกหม่องหนึ่งจ้ะ หม่องนี้จะบางๆแหน่จักหน่อย บางๆตาแหน่จักหน่อยจ้ะ แต่ว่าเมื่อกี้นี่หนาคัก งามอีหลีจ้ะพี่น้อง สีชมพู เมื่อกี้หนูพาเบิ่งอยู่จุ่มนั่นเห็นบ่จ้ะ นี่ ชมพู วันนี้มาอีกฝั่งนี้ งามคักจ้ะพี่น้อง นี่อีกหม่องหนึ่งจ้ะ เป็นหย่อมเป็นหย่อมพี่น้อง เขาเจ้าจัดสวนงามงาม สวนสุขภาพแหลมฉบังจ้ะ ดอกไม้นี่หนูมายามใดหนูมานั่งเบิ่ง หนูมานั่งอยู่ฮ่มแล้วหนูก็เหลียวมาเบิ่งแต่ดอกอันนี้แหม หนูงามแหมพี่น้อง นี่ งามดีคักจ้ะ เสียงน้ำพี่น้อง พากลับไปเบิ่ง นี่จ้ะ งามคัก ชูช่อออกมาเต็มๆ ชูช่อชูดอกออกมาให้เราเห็นได้ชัดเจนเลยจ้ะ เบิ่งกลุ่มนี้ โอ้ย งามคัก นี่จ้ะ งามคักจ้ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งกันไปเพลินๆนะจ้าเด้อ จ้ะ คันพี่น้องมักคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ต้นอ้อนำเด้อจ้าเด้อ ต้นอ้อปลายนา channel ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องสู่ผู้สู่คนแหน่เด้อจ้า มื้อนี้สวัสดีจ้า